พี่น้องป้องปายบักดำเอาตีนมึงออกไปไหนเดี๋ยวอาหารกูสิมีโปรตีน
เป็นมานั่ง
โอ้ก็กินน้ำไหมวัน ขอไม่ถูกกันเลยนะ โอ้โห กินน้ำไหมล่ะ
อาหารที่ข้ารอคอยมาแสนนาน
ไพ่มันคือบ่แดงไงนะอันบ่เข้าบ่เรื่องอะไรนั่นแหละ
เดี๋ยว
บักห่าได้เด้มาตั้งวินาทีกล่องนี่ เพื่อสิคบหา
อาวะ
เจ้าของตั้งเองอะไรถ่ายรูปวัน
พี่น้องป้องปาย มักนัดสิเน่าหรือว่า หรือว่าความอัน หรือว่าความมันหยังเกาะความหวังสิพัง สภาพ
ไฟดับเลยเหรอ
กำลังกินจุ่มเพีย เอ้ยกำลังตั้งหม้อจุ่มเพีย สุดท้าย
ไฟดับเลย
ไปสางสายไฟอยู่โน่นนะบ่าวนนท์คนกันเอง โอ้ไม่ไหว
เด็กต้องไปได้กินกันเลยเด้อ
ฝนก็มาตกบาทนี้อ้าวมึงเอาดำไปดำนาผู้เป็นหยังเนาะดำ
ไปแล้ว
มาลงมือกันเลยว่ะ
บ่บ่ทันอยากนั่งใกล้ไผบ่ได้อาบน้ำยันเหม็น
เปิดแล้วบ่นะ
เปิดแล้ว
ลงมือกันเลยไปลูก
สบายดี FC ไอ้บอยเนาะพ่อกับบอนนท์เนาะมื้อนี้เฮ็ดจุ่มพี่สู่ไอ้บอยกินนะพี่น้อง
แม่นแต่ก่อนสิได้กินนี่ก็วุ่นวายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
หาสายไฟคือถึกอยู่
มันสูงโพด
บ่าวซ้วยเจ้าบ่กินบ่หือ
ถ้าเจ้าสิตั้งไว้ดินมันก็พอดีอั่น
เอาขึ้น
ปีกินกัน
เอาขึ้นอีก
อย่าไปนะอย่าไปอย่าไป เอาตรงนั้นนะอย่าไปทางคุณอย่าอย่ามากัน
นายใส่นางนะ
หย่อนลงก็บ่ว่า
ย้านแต่มันดีดโทรศัพท์มันตกในเดี๋ยวนี้นะ
คือมักสั่นแท้
โอ้ยมันเป็นจั่งใดบ่กล้องนี่บ่หึพี่น้องหึมันคือบ่ให้ความร่วมมือวะมื้อนี้วะ
ก็
ปรุดง่ายทอดแล้วหันนี่นะ
ก็นี้ก็ปีนเอานี่กว่า
แล้วก็กินไปเลยโอ้ยมันยังร้อนเกิน
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยในรอบ โอ้อยาก อยากกินมานี่สองปีแล้ว
หำลุงสิได้กินอยู่ที่ข่าวฮะหมุนจนซ้ายมันขาดแล้วแหละ
คักอีหลีเนาะหม้อนี่เนาะฝาห้องบ่วะดำฟ้าวกินเลยลงไปดำนามึงน่ะ
ร้อนร้อนร้อน
ป๊าดโถพี่น้องเอ๋ยเผลอแป๊บเดียวแมงวันคาบไปเบิดถ้ามันเป็นจั่งซี้บ่าวนนท์แมงวันบ้านเจ้านี่
ยังบ่ได้กินคือกันนี่พี่น้องนี่ก็
เอออย่าไปเหยียบมันตี
ฮะ
เอาก็ได้กินสองตอน
ตาย
แมงวันดำมาแล้วค่ะ
เอา
แมงวันดำเด้
แมงวันดำ
ไข่ก็ได้มันไป
พอแล้วน้ำนะ
ปักเสียเนี่ยมันหอมเลยมาห้ามเสีย
แซ่บแน่นอนพี่น้องจ้าแซ่บอีหลีได้
ตายเด้อ
จะเหลือแต่จานพี่น้อง
ตาม
โดยแซ่บ
ลงไปนอนไปลงไป
มีการมาถามหาว่าแซ่บบ่อีกนะ
อู้เปิดแล้ว
บ่สวย
เกิดแล้ววะ
เปิดแล้ว
มีอะไรช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยไหมยอมหม้อไหม
พี่น้องป้องปลายใส่แจ่วนะเอามาแม่บ่สวย เจ้าได้มื้อนี้
อืมกินอย่างเดียวเนาะสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จักเทื่อละเจ้าน่ะบ่าวสวย
หาสิบเถื่อ
อยู่มาลอยเครื่องก็สิสบายดีเครื่อง
เจ็บนำกันตึกไปนำกัน น้ำเขาไปตื้อๆแล้วมันมันใช่ว่าเห็ดขาดเมื่อเช้าหรือเมื่อวานเนี่ยแล้วมันไปแปลไปซื้อๆเพื่อนเป็นนูทะลองซะไปนั่งนำกันขาดซองซะ
ไปไปนะ
การวัดเชอ
เอาเข้ามาเนี่ย
ขาดซะ
เอามาเห็น พี่น้องมาเนี่ยมันนี้ลอยอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ลอยมาหาผัวเขา
บักดำมันโห
ร้อยอีกเลยพี่น้องร้อยเบาหมี
เอ้ยบะมี่ก็ยังเห็นอยู่
กลับบ้านไประวังนะวัดสั้น
บะมี่กูเห็นอยู่นะ
กลับบ้านไปสักกะทำเนียนแบบทำเป็นแบบบรูบซี่สักกะ
เอ้าบัลเล่าบัลเล่า
ทำแบบคือบ่มีหยังเกิดขึ้น
บัลเล่าเขาไปเบิ่งในขีบัตร
หน้าไปนะ
อุ้ยแมลงวันเยอะจังบ่าวนนท์ทำไมเลี้ยงเมียนเยอะอย่างนี้
ของเพิ่นนั่นแหละของพระเอก
พี่น้องคอมเมนต์มาผู้ได้รอเลยสองคนเนี่ย
เออแนมแนมแนมดีดี
มัวแต่สิสิแตกอันนี้กัน เบิ่งกล้องกูแน่
มันกล้องไง
มึงดูป้าก่อนแน่นะนะ
มึง มึงจับนะ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งตามอะเข้ามาใกล้ๆนี่ดู
อืม มึงกล้อง
ผู้ได้หล่อนี่นะผู้ได้หล่อ
พี่น้องผู้ได้รอ
ซูมไกลไป
ผัวผัวเขาหล่อ
ชุมเจ้ากับบูฮูจักความในมือแล้วบัวะเนี่ยช่วยกับ โอ้ยบ่คลิปคลิปนะ
จ้า
เออ
จักหน่อยจักหน่อย
โอ้
บ่ได้จับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ย
จะ
บ่ได้เป็นงาน
มาช่วย
สวยกำลังสินอนว่าซะในเปี้ยวเข้ามาหน้าต่างไฟเลยมีเพราะว่า
เราบ่ฮู้ดอก
บ้าเราติดตามเขาอยู่โอ้โหจังได
โลกก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแต่บอยเราออกไปเว้นเราโสดเราเว้าเลย
สำคัญ กลางเว้นโสด
อืม
กลางคืนไม่โฉดค่ะ นอนก็ร้อนอยู่ ร้อนร้อนจริงๆ
โสดคือกัน
กลางคืนกระโสดคือการคู่กระแสบ
นอน นอนนะฮ้อนฮ้อน
เออขอบใจเด้อบ่าวสวยเออเจ้าคือหน้าหักใช่ปะ
ข่อยก็มาสิมากข่อย
เกย
อีหยังคือถึงสากูแถวนี้หมุนมากูทางเดียวนี่อบเอา
ดามมึงอย่าย้ำออกไปละกลัว
เอาสัญญาเขาก็
มันบ่เห็นผู้ชายนี่ต้องเน้นผู้ชายเขาใจะยุ
อืม
เอานี่ผู้ชาย
เออ
เหมือน
คลิปนี้เนี่ยต้องเน้นผู้ชาย
อยู่แถว อยู่แถวนี้คือมีผู้ชายเบิดสุคน
เอาผ่านหน้าเอาไก่เข้ามาโลด
สามคน เอา
เออ
อืม
เบิ่งสิก่อนเด้อ
กูเป็นน้องเราบ่บ่ต้องโฟกัสกูก็ได้อืมให้โฟกัสสองคนผม
อ้าว
เอาแล้วไปซะ
กูนั่นเราเห็นอัน
กูว่าคือสิบ่ได้กินเลยดอกอืมกูเห็นยิบตั้งหลายเทื่อเลย มันโพดมันโพ
หยิบให้เรานี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ไม่ถูกบ่เป็นบ่แล้วนี่ได้บ่ขี่จังซี่ได้บ่
อันนี้อันหล่อ
จังน้อยก็เบิดก่อนแน่นสินั่น
เอาบ่วงมาตากซะ
จังน้อยก็บ่ได้ป้อนแล้วอืม
ตอนป้อนป้อนนะแม่
มาช่วยจะป้อนซีนขอยสิป้อนแจ่วมาช่วย
อ
อืมื
ม
อย่าเอาเป็นเพชรนะอย่าเอาเพชรนะ
มาช่วยจะตักซีนไว้ขอยสิตักแจ่ว
มึงดู
เราสิสมัครเลย
เขาไปเสริมยังมาก่อนไหมนะมีไปเขาเวียกอยู่เลย
เซอร์หน้า
เสริมความงามอีกเลย
บีบสิว
แม่นบ่แม่นดอกในจริงนั่นมักพนักงานซอยเขาเจ้า
บ่แม่นมักก็ต้องมักอีนั่นโลดพี่น้อง
ก็บีบ ก็บีบสิวแหละ
มักคนน้อยๆน่ะเนาะ
ห้านใด
มักอีเจ้าของห้านโลด
อืม
มาเจ้าของร้านบ่
บ่แม่น
เสียมารยาท
มาลูกน้อง
ว่าเราอีกเจ้าของห้าง
อืม
มึงบ่ต้องบอกห้างเด้อเขาสาว
อืม
เดี๋ยวเขาสิฮู้
นี่พี่น้องนี่พี่น้อง
ว่ามันด่าห้างใด
แคทมาจอบนำ
อืมๆๆๆบ่
เงินมึงจ้ะ
มันบ่คือ
เฮาบ่ได้ขี่เบื้องซ้ายมันเบื้องขวาบ่เป็นเด้นี่
ต่างบ่เป็นตาเอาเลยพี่น้อง
อืมจะสร้างหรือว่ากูเกลียดตั้งแต่มื้อนั้นเด้อ
เครียดยอดอะไรเลย
เขาต้องเครียดบ่จักทางไปเพิ่นว่า
อืม
ไว้หนังไว้หลังอยู่
อย่าบอกให้ใจขึ้นอย่าบอกให้ใจขึ้น
พี่น้องเอ๋ย เรื่องของเรื่องน่ะนัดกับผู้ชาย
สุดท้าย
อืม
ผู้ชายไหม
สุดท้ายผู้ชายเทกูกลางทาง
อยู่บ้านน้องเขียน
มันเต็มพี่น้องเอ้ยเต็มสอบ
อืม เทกูว้ายเทกูกูปฏิสอบหัวมึงบ่ผู้ชายบ่ได้อึดเด้อ
เท่
เออ
อืม
เล่มา
รอหาแถววัดกับเรืออะไรพี่น้องเอ้ย
เลยมาหาผัวเขา
ขอโทษบ่กินหัวโหลน
หวาย
มันเป็นหยัง
ผู้ชายคนนั้นง้อสำเร็จหรือยัง
ฮะ
ผู้ชายคนนั้นง้อสำเร็จหรือยังผู้ชายเท่จังยังบ่ยังบ่ง้อ
บ่
หรือยังบ่สำเร็จ
โอ้ยเป็นปานมันสิง้อคนนี่
อืม
เอาบ่ข้าวกินอยู่บ่ข้าวบ่บ่
อะพอแล้วเขานะ
เขาปิดละ
คือภาษากินหลายเถื่อแต่เขานะอ้อมวงเลย
อบอุ่นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อบเอาพร้อมมาจาก
บ่แม่นอบอุ่นญ้อนผู้ชายรุมล้อม
ยังพัดลมเสียบได้เด้
ฮ้อนซับอู้
เออ กูจนเหือแตกเลยเดี๋ยวนะ
เพื่อสิได้กินบ่แม่นของง่าย
สาเหตุที่เหือแตกนะใจสั่นนะ
ไฟอันนี้กระโตกไฟอันนั้นกระโตกเดี๋ยวไปเสียบอยู่ในเฮือน
เสียมารยาทน้ำเขาก็ยังเอาไปกินมากินของผู้อื่นพวกหมอนี่
อ๋อมากินของผู้อื่น
เดี๋ยวมานะข้างหลังกัน
เออจอห้ำ
เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเห็นหน้าอยู่ไสกา
เสียมารยาทแล้วสั่นนะ
ระวังโลดพี่น้อง
ถือบ่ไก่ได้บ่ไก่ของข่อยไปกินได้
น่า
บ่บ่าวช่วย
เอาน้ำใส่คอยให้คุยสร้างนะ
อิ่มแล้ว
บ่าวช่วยมึงฟังกูแน่
อิหยัง
หลังจากที่ออกจากนี่เราจะไปต่อสาย
หนังเงินไอ้ไก่เหรอวะ
พี่น้องเอ้ยเวลาเขาคุยกันกับผู้ชายเขาสิเว้าประมาณนี้ล่ะ
อะไร
น้ำเนี่ย
อืม
ไปงมหอยสลีเนาะไอ้สวยเนาะไก่เนาะ
เออสิไปงมดอกบ่ยาก
อยู่ไส
หน้าเฮือนบ่ไก่หลายหลาย
น้ำตลาดน่าไหลลงนะ
แม่นเสียไก่
น้ำห้องน้ำน้ำห้องน้ำ
สมปี
อืม
เขาเจ้า
ก็
บ่ได้อึด
มักเอาไปปล่อยเลยหอยสลีเอาไปปล่อยนะ
อืม
มันสิปล่อยหยังมันมาเองมัน
มันมามัน
หอยเชอรี่มันมักมันมักสกปรก
น้ำจักนาทีละ
หก
เนาะ
เอาไปปล่อยว่าไปปล่อยทางไหนทางนา
มันอยู่บ่อนเปื้อน
จักหน่อยก่อน
แถว แถวคลองนั่นเก็บเอาเทื่อละสอบก็ยังได้ครับพี่กล้ากิน เขาเจ้ามาแย่งปลาอยู่เดะ
จากนั้นก็ต้องขอบใจอันบ่าวนนท์คนหล่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
มีได้กินซีนเนาะมื้อหน้าได้กินจั่งใด
มื้อนี้ได้กินจุ่มเพี้ยสมอยากเลย จากหลายผู้หลายคนที่เคยเว้ามาว่า เออเฮาสิจัดให้เจ้าเฮาสิจัดให้เจ้า
อืม
บ่มีทาง
เจ็บเด้
พวกทีม
ได้ยินคำนี้นะ
พวกทีมงานอะนะเฮาสิจัดให้เจ้าเจ้าอยากหยัง
อยากงวดตัวหนึ่ง
เออเฮ้ยคันว่าหมู่กะเฮ้ย กูสิจัดให้มึงเฮ้ย เดี๋ยวว่างๆก่อนกูสิจัดให้แค่จุ่มพี่อันนี้ซ้ำนี่
บ่นอนเนี่ยบ่ได้ไว้บ่ได้ยากหยัง
บ่ได้เอ่ย
บ่ได้ยากเลยอันนี้นะ
เออ
จัดให้ตลอด
กลับไปโทรมา เออสั่งให้อ้ายโลดอ้ายสิเข้าไปว่ามื้ออื่น
อืม
แล้วจังว่ากัน
กินบ่เอาเอาจอมา
จัดเลยหากะฮู้จักกันยังบ่ทันพออาทิตย์
เอามาเนี่ยมา
มันคนละเรื่องกันไหม
สองมือ
เอามานี่
สองมือ
ส่วนนี้
เอาช่วยจะให้ช่วย
มือเดียวก็เลิกแล้ว
เลิกกับมันไปแล้ว
เลิกจังไดไปขาดำกันอยู่
มันเทกู
ๆนั่งงงน้ำกันอยู่บ่
มันเทกู
โอ้ยยินแนวหนึ่งกว่า
มันเทกูกลางทาง กูกะว่าจะไปหามันแต่มันเทกู
อ่ะอีกอย่างหนึ่งวะ เอามาจอกยางหน่อย
อดแล้ว
อืม
อดผู้ชาย
นี่นี่นี่
พอ
อ้าวไฟดับแล้วเหรอเนี่ย
กูจะไม่ไปใกล้มันอีก
ไฟดับ
มันได้ดับหมดไว้มันหมอมันแห้งมันวินาปี
มันบ่มีแนวต้มแล้วดำ
เบิดแล้วมีแต่ผัก
ต้มผัก เดี๋ยวผัก
กูแล้วคุณนอนนอนนอน
เออ
อุ้ยงัวอืม
อืม อืม
เอามาจุ่มตรงนี้แล้วเนาะโตละครึ่งอะฮัลโหลยังไม่ได้กินอยู่ในห้องนี่
อ๋อจังได้ก็ขอบใจน้องอะไรที่ตัดไว้ให้เผื่อมากอะอ้ายก็นอืนจักสิแม่นจักตื่นตำอิดน่ะมาหา
อ ม
ไก่แช่ครีมให้กำลังปัง
หาแจ่ว
เออ
กำลังวิวกำลังขึ้นในไก่
ตำอิดน่ะตามหาแจ่วตำอิดน่ะ
เจียวได้ใช่ไหม
ซื้อในบ้านเลยนะ
อืม
ต้มเพียหมด
ต่อมาน่ะหาปลั๊กไฟเอาซูกูสิได้กินอยู่บ่น้องมื้อนี้วะ
โอ้ยังบ่หลาบบ่นะยังบ่หลาบบ่
เออ
นอนสูบยา
บ่าวสวยน่ะสิเป็นคนขี้น้อยใจพี่น้องเอ้ยเออ
ไม่เปขาดเอาอีกเด้อ
เวลาเฮาเว้าหยังแหน่น้อยหนึ่งก็ทำท่าไปนอนอยู่เปลหากกูก็บ่ได้แคร์ทรายกูบ่ได้อึด
ถ่ายไปดิ
เออ โอ้ย สมมันเด้เนาะ
อืม
เก้า
กูบ่ได้ง้ออีก
บวก
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องได้กินสมอยากล่ะ
ผักได้เอาอยู่บ่ผัก
เสิร์ฟมาให้หน่อย
ผักพอดีปืนๆปิดแล้ว
ปิดแล้วไฟเหรอ
เฮ้ย
โอเคพี่น้องจ๋าไว้พอกใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ไปแล้วสบายดี
ซื้อยังก็